กิลเช็คพุ่มของฮีโร่ ไฟต์เตอร์ ตัวแรกมาลอต skill สองโดนก็จะมีเสียง ดูดวิญญาณแล้วก็วิญญาณจะออกมาจากตำแหน่งของฮีโร่นั้น
อืม อร่อย
ฟลอเรนติโนปาดอกโดนจะเห็นดอกไม้แล้วก็เสียงโลหะกระทบกันดังเป้งๆ โอเมน skill หนึ่งจะเห็นแสงวับวาบบวกเสียงของจังหวะดึงมา ulti โดนก็จะเปิดการมองเห็นด้วย
มึงทำมือกูให้ขาดเลย
ยีน่า skill หนึ่งรวมดาบถ้าโดนจะเห็นตำแหน่งบวกเสียงปิ้งปิ้ง skill สองแยกดาบจะได้ยินเสียงปิ้งปิ้งแล้วก็เสียงวาบเป็นระยะระยะ เลียวมะ skill หนึ่งโดน skill จะได้อีกรอบหนึ่งส่วน skill ที่สองเมื่อโดนจะได้ยินเสียงแปะแล้วก็รู้ตำแหน่งส่วน skill ultimate ถ้าโดนจะได้ยินเสียงแล้วก็รู้ตำแหน่งของศัตรูในพุ่ม
แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
บิแจนใช้ skill สองโดนจะมีเสียงเหมือนคนโดนทุบหลัง
What? Slumbering? Uh, that doesn't sound. Need a ride?